น้องวิกำลังมาแต่หาขุดจิโล ป้า
สบายดีป่ะลุง
ด พุ่นนะ ใช่หานี่นะค่ะ ใช่ดีค่ะมา
ตรวจบังเลิก
แลนไปเลย เบิ้ง หายังไรยังแน่ไปหานะ
ได้หน่อไม้แล้วก็จิตรอบ่เห็นเห็ดนะ
ได้ บ่เห็นเฮ็ด เออเถอะ เก่งแต่ว่าหาหน่อไม้ก็ได้ขุดจิโร่ก็ได้ ใช้ละหลายๆบ่ล่ะจิโร่อะ
แม่ จิรอได้หา แอม หรือหาสิบปลายโจรนี่แหละ
หาสิบปลายโต อืม
ว่าสิเอาว่าสิเอาพันลอยมันบ่ฮอด
พุ่นน่ะน้องวิเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แม่จะเบิ่งในบ่าอะไรแดงเลย
ป้าไปเฮ็ดอีหยังอะนะ
เอาอันนี้มาแล้วป้าว่าอุ้ยบ่าแดงเลยหาให้มานี่ ฮอดแถวหน้าไก่เลยแหละ แม่บอกมาได้
ยันสิไปของเอื้อยได้ค่ะ
แม่บอกมาได้
ยันสิไปของเอื้อยเด้อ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 อ่ากุจิรออุ้ย เก่งแล้วไอ้บีเก่งแล้วคุณจิรอแล้วจะครบมือ
ของเขาไปหักขาไหนของเขาก่อนเฉยเลย
อ้าวจิรอก็จะหักขาบ่ซะ
ห้ามจะมีเต้นอะไรแหละ
บิตี้ใช้บาดดีปะลุงเลยตัวน่ะ เอ้ยกลับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเบิ่งกูทุกคน
โอ้ย
มาพบมาพอกับแม่น้องวิน้องวิวอีกคือเก่าเนาะพี่น้องโดยดูละ เออเจ้าน่ะเห็ดไข่ทอดบ่ลูกบ่เห็ดไข่ทอดไข่เจียว อืมไผหาให้หน่อไม้นี่หาเองบ่นี่ลูก หาเองบ่หน่อไม้นี่ หน่อไม้หาเอง
บ่ป้า
ป้าหาซอย
เลย
หาน้ำกันกับป้า
เลย
ป้าเจ้า
ตอนแรกๆนะเอาเสียมแม่คุดประมาณบางคำสี่คำคำแน่นั่นหนึ่งประมาณบ่ายโมงแล้วบ่ไหวบ่ไหวแล้วไปยืมเสียมป้าป้า
ป้าเสียป้าคุด มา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 เซ็ก
เสียม อันเสียมนะเสียมป้าอันป้าว่า
นะเบิ่งเบิ่งไปสิลงเบิ่งของป้าหลายๆว่าป้า
ได้ของ ได้ของหนึ่ง
ได้ของหนึ่งผู้ เบิ่งนี่แม่ต้องไปเบิ่งมาได้ของหนึ่งก็ดีบ่
บอบ ได้ของหนึ่งนะบันนี้เออเราก็บ่ได้เต็มค่ะขนาดนั้น
ไป
ส่วนคีนนะเราได้เอ็น
เรามาขายบ่ปลาคีน่ะ
สองสองของแต่อีกของหนึ่ง
อืมป้าป้าไปเอากะละมังปลาลงไปใส่น้ำเปล่าไป
เรา
ไปบิวตี้นั่งไป
แม่
งานอ่ะ เป็นพระ
<laughs> เบิ่งมาสัมภาษณ์บีว่าได้ของหนึ่งว่ะต้องมาสัมภาษณ์แล้ว
โอ้คุณจะของอ่ะคุณจะของมาได้
คุณจะของติ
คู่เออคุณจะคุณจะของ
อืมป่าหลายๆทำได้ตั้งของหนึ่งว่ะ
โอ้ปากคุณจะของเฮ้ย
ติอ๋อไม่คว่ำซะเนาะ โอ้
ถูกต้อง
ว้าว เยอะแยะเยอะแยะ
ป้าลาย
แม่เราคอยทางอยู่บ่แม่นพากันลงป่าแล้วบ่วะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อย
เป้งไปไงหลายคืนได้เนาะมีเนาะ
ทำไง
อืมได้มื้อหน้าก่อนมื้อนี้ติดธุระวะ
มาเด้อ
อ๋อ
มาเบิ่งของน้องวิได้อนี่
เดี๋ยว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  มาใส่จิรอกัน เลยปิดแผลโอ้ป่าแล้วยังไง
มาอีกแล้วหน่อไม้คือกัน
โอ้หน่อไม้เฮ้ยหน่อไม้บง บงวิ่งมืออย่างแกงนะ โอ้ได้เลย
โดย
เอา
นี่มาของเลยพี่ปะมาบอกคุณเลย
พี่พี่พี่มาทางหัวลูก
ใส่ขีดไปใส่
มาครบ
ฮะ
มันจะครบมือยัง
ปตมาเยี่ยมเด้อเขาปล่อยเขื่อน
บายดีเด้
ไปดีข้างเด้อ
อสวัสดีเทือ เออ
มันไปได้ไหม
โอ้ย
อะไรจ้ะ
บอกครบมือหรอกลูกหล่ะ บอกครบเก่งแล้วมันป้าคุดช่อยจังเลยบอก
คุณแต่คุณมันแล้วแต่ป้า
คุดไปคุดมัน
ว้าว
โอ้ดูคือเก่งแท้วะ
สิคุณช่วย
คุดจีรอกระเทิงอะไรนี่ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ควายมันหายากยากแม่เอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ลูกแม่ให้
คือจังว่าว่าใช้แผ่นน่ะวะแผ่นมันมาทำมาประกาศให้มีแผ่นอยู่วะ
ว่าจะหาแพทย์ให้ได้สบัดนี้คุดจิรอกระเทิงแน่เนาะพ่อตู้
เออ
หลานหลานคุดจิรอก็ได้เลยอันนี้นี่แล้วแม่นะ
จับมือเลยลูกเอาไหม
นี่อ่ะ บอกครบแม่เอาเขียวเลย โอ้ได้หาซิบพุ่นเนาะ อ่าใหญ่เติมเนาะพ่อตู้อ่ะ คุดจิรอได้สี่หาซิบไปใหญ่เติมเนาะแล้วก็แม่นควมแล้ว ก็สิได้แต่ละตัวได้เลิกจังโอ้ ลูกเฮ้ยลูกยังไงซ้ำนี่แม่จะได้ซ้ำไหน
อ้าว
อืมมึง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 แต่ว่าจับมือจับมือ
รถ อืม
ขนาดลูกมันยังได้ซ้ำนี่แล้วนี่
แม่คนไหน
แม่ต้องได้หลายกว่านี้
เหนียวว่าเขา
แต่ว่า ตัวมันอย่าอ่อนเนาะ ตัวมันแบบว่า
มีตัวตัวไม่ปีบางอันกะ
ปีกมันหาทีเริ่มนั่นนะสีมันแข็ง
เฮ้ย ว่ายคักแล้วบ่เห็ดน่ะบ่เพาะ
หาอะไรกินอยู่ส่วนมันก็กินเก่งเย็ดเลย
ยังจุ่มอยู่บ่
จุ่มอยู่เลยเนาะ มันเอาโซ่เลยว่ามันออกบ่เบิดมัน
ได้กินผัดเผ็ดแบบแซ่บๆอร่อย
กินผัดเผ็ดได้มัน
ผัดเห็ดอร่อยอีก
นี่แหละ
อู้ยมือจนพง
อืมอืม
นั่นแหละจังหวะ
คนดอยวีบ่ฮอดบ่บ่ยาเนี่ยไม่หายเพิ่นนะ
เอาโบยาป้าว่าขึ้นฟ้าขึ้นจ้ะโบยาว่าโบยาโบยาว่าต้องเอาให้แม่ภูมิใจเหรอวะ
อืม
แม่เราเล่าว่าเราก็พอพนันกันก็พอว่า สิบโต๊ะว่ะ สิบโต๊ะ เกินค่า
ก็กินดิ
มันจามสมัครคักแค่นเลย บาหาสิบโตได้แต่ที่นับเบิ่งเป็นตัวแม่จัง
เบิดตัวแล้ว
นับเรียบร้อยแล้วบ่
นับเรียบร้อยแล้ว นับอยู่นะปลาครีม
สิบโตทำได้ร้อยโตนี่ก็บ่นอนนอกบ่ได้โดดโดดล่ะ ถ้าได้ร้อยโตนี่แม่สิบ่ได้นอนนอกบ่ได้
หมาตายบ่อยู่ตรงนี้
เนี่ยคือว่าบ่ได้นอน
ฮะ
หมา เขาเขาไปกินแล้ว
ชักแล้ว
นี่เดี๋ยวนอนแป๊บเดียว
เฮ้ยบิ๊กไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กดื้อเด้อเห็นน้องเด้อ
เด็กไปมาไม่เบิ่ง
บิ๊กบิ๊กไปบอนไม้ไหมบิ๊ก
เจ๊เอาไหม
เจ้ากับมาบ่นี่นะ
เพื่อน
งานมาตั้งแต่เจ้าอยู่เฮือนผม
โอ้ยคกมือกันหมดนี่โอ้ย
ที่ชอบมาแล้วก็คนมาฉันไม่ชอบมาจะเป็นโบกเลย
บ่ยังอยู่เลยตอนนั้นโอ้ยมื้ออื่นจังมาเอา เราเมื่อเช้านี่รถเราบืนออกแล้วก็สวยมันมีค่าเลยรถค่า
ข้างหน้าแสนทุก
บ่จังน้อยก็ขึ้นลูก
บ่ยังนี่นี่นะ
อดเอาใช่ว่าสิยากินนมนะ
มันไม่ได้ยาวที่เถื่อน
เวลานั่นน่ะมีแต่ว่ายากินแล้ว
เอาขี้ไก่ให้มาป้ายใช่ไหม
เออมันสิคล้องนั่นแหละ สิคล้องเอาขี้ไก่ได้ใส่
เดี๋ยวเขาเฮือนได้บ่ว่าฉันเขาเฮือนได้เมื่อเฮือนในฐานเด้อเออปู
ไผ กระปูได้โตสะ
จ้ะ
เดียว
ฮะ
เดียว
ได้เดียวบ่ซ้ำลูกข่อยว่าบ่ โอ้ยจะบอกอีกหาแผ่นให้ได้บัดนี้คุณกิโลก็ได้เลยนี่ ให้คุณกิโลได้เลยแม่นใหญ่แล้ว
ลูกก็ยังมุ้ยพันแล้วลูกกันกินบ่ได้
ตีลูกตัวยังไม่โตอ่ะ โอ้ยยังเถิงค่ะยัง
แม่นไปวานนี่ก็ได้เป็นง่ายจะเป็นลมเขา
ไผ
นะนาง คุณจะรอวานจะเป็นลมวะ
มันเป็นไข้แล้วเป็นไข้สบายไปถึงโบมัน นักขึ้นบัดนี้
อืม
เสียขึ้นไปหาเช้าย่อหันกินข้าวเป็นกระเพาะ
เออฉันยอมกันหน้าบ่
อืม ไอ้แต่งกาเป็นวินมานี่เป็นลมพุ่นน่ะ
วานนี่ฮ้อนฮ้อนในวานนี่เนาะ
อืม
อากาศฮ้อนในวานนี่
อ๋อถือขี้ไข่ในเฮือนน่ะบ่สบายกับตัวอยู่อืม
ยังไปอยู่เฮ้ย คือมาเว้าอยู่นี่คือว่าหวยเอ๊ะเอ๊ะมื้อเช้านี่
แล้วเป็นไร
ตอนเช้านะ
เป็นแบบ สมมุติกระโตหักไปแล้วมันนักเติมบัดนี้เป็นวินเป็นเวียน
เออเออเออ
โตอ้าวมียาบ่มีแต่น้ำเสียงบุญแล้วนะ โย่ถามเขาอยู่กลางโคกเขามีแต่น้ำเสียงเขาแล้วว่ะ
เนาะไปสิเตรียมหืดเตรียมยาไปสิ
เออ
คือกันนะบ่ได้ค่อยพกไปได้หืดยาก็ได้ เออได้ลูกไก่
หลายๆได้มันนี่
ไก่แห่งหลาย โอ้
มันก็
ได้กิน
ถ้าคนบ่ตกคืนนี่ก็สิได้เลยเฮ้ย
แรงนี่ก็อิ่มแล้วนี่
ถ้าบ่กินไปรอบแรงไงสิได้ขึ้นให้หลายคนเพิ่นเอา
ตัวใหญ่ใช่มึงแน่
ฮะ
เด้อ
ตัวใหญ่ น้องบีขุดน้ำให้นาน้ำ ให้นากับมี
ฮะ ไม่ได้นะเอาคืนมาเลย
สั่งมา
ไม่ให้นะ
ลงตัวเดียวคือเก็บหลายตัวแท้
โอ้ยไม่ใช
แม่เจ้านี่ยายายา
่
ลงตัวเดียวคือเก็บสามสี่ห้าเทื่อหูโอ้ บ่ไหวได้เดี๋ยวนี้ได้ชุดกระซ้ำนี้ได้ข่อยแบบสี่บ่ได้แน่อันนี้ช่วยโอกาสนี้
โอ้ มันขาด
ลงบัตรเดียวเราเก็บเอาปั๊บปั๊บปั๊บมายาตุกติ๊ก
บ่ไหว
บ่ไหว
หน่วยว่าติ
ตีกระเป๋าได้บ่ไหว
เกือบเกือบลูกขาดกิ่งหนึ่งเนี่ยมันพูดเหมือนลูกหายบ้างทางจะไปทางไหนน่ะ
หายเพิ่นว่า
นะ ไปนั่งอยู่เทียงที่ก็เกือบขาด
เอามากิน เหยียบ บอกไม่เหยียบตีนเกือบขาด
ย่างนำนี่ได้เลยขึ้นมาตอนเที่ยงเลยก็ไปน้ำเมื่อยวะ
อืม
เออไปน้ำเอื้อยอีก เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้ว
อัน ไปลูกเอาปลาเอาให้ได้
แม่แม่แม่
ลืมเลยลืมมาข้างกิ้งปลาไว้
มากระดูก
อืมบัดนี้จะปิ้งป้อนนางเลย
เห็นเห็นเห็นเสียงเห็นเสียงก่อนมากเลย
เอาออกรอดชุกเลยล่ะนี่เหลือน้อยเดียวนึง นี่นี่ดอกนี่นี่
พ่อบอกข้างดูเราได้ปวกโอ้พอดีกว่า
อื ม
เฮ้ยบอกเอามาไม่ใส่เกียร์มาใหม่เลย
บัดป้าไปหาบ่ได้บัดป้าอันนั้นป้าคิงไป
เขียนเอาใหม่ยัง ไม่ลงนะ
ไม่จักไม่ยังไม่ได้งอกจะเอามายังเนี่ย
อิ้ว
เฮ้ยจะก้าวเข้าไปคุดอันจิรอนในจิตนะเฮ้ยที่ปวกตามนะเนาะ
ลูกเลย
ฮะ เอามันชุกแล้ว ยังไม่ชุกบ่ ทางไม่หันนะฉันยังไม่ชุกนะ
แต่ทำไมหมาไม่ไม่ทำไข่หยอดเดียว
โอ้
ไม่ใช่นะ
นี่นะโคก
บ่ปงเนาะ
บ่มีนะบ่ออกนะ
เอามันเบิดยามมันเลย
เฮ้ย
มันปลูกคนเอาไป
ยามแล้ว
ตัวมาเดียวนะจ๊ะข้างในล่างนะที่ชุกนะ ที่กินไปนานเลย
นักกบวะ
ข้างในล่างนะ
ตกตะบ่
โอ้โหห้ารอบเลยจังนะ
ปิ้งกินหน่อย
เก็บเอาหัวอะไรมากันเลยมันก็ล่างนี่ดอกมัน
ปิ้งน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ล่างว่าจะได้นะ
แซ่บไม่สิออก
จูมอยู่นี่
เออแม่นได้นี่ เจ้าตั้งใจไปหาเจียแต่บ่มีบัตรป้าชินเอาไว้สิไปเก็บหน่อไม้ไว้ได้เนาะล่ะ
อืม
ดวงคนนี้เหรอวะ
คนคูณละ
มันคูนดวงคุณ
คนคูณ
กินเน่ามันเน่าเลยดวงคุณก็กินเลย
<laughs> นี่มีแต่ดวง มีแต่ดวงบอกคูณอ่าผัด อ่าผัดมีไข่หักแต่คูณ
โอ้ยฉี่ใช่กันรถมัน
ตี้โอ้
หยุดแม่
ยบอกว่าไปมีปลาดุงเลย
อืมเก่งตุ้ยมาก
แม่ตุ้ยแมนลูกมืออื่นได้กินได้แกงชุ่มกันอ้าว ไอ้เบ๊ก
เฮ้ย บิ๊กบิ๊กแชะแชะเบิ้งไล่บิ๊กก่อนบิ๊กแชะ
เอ้ย เอาเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
ก้อนอะไรพ่อ มาแบบคุณเนี่ยนะเก็บ
มันฉีกออกได้ตัวนี้
เดี๋ยว
เอาเขียวมันกบมือเฮา
เดินมาเนี่ยก็สาวล่างช่องเธอยังบ่หมดอยู่
เมื่อยบ่ลูกไป ไกลว่านาป่าน
เมื่อย ไก่ต้องผ่านผ่านหน้าไก่ไปอีกแล้วก็ย่างแล้วก็บิดขวหนึ่งแล้วก็ต้องบิดอีกขวหนึ่งผูก
อืมได้ก็เป็น
สอง
ตัว
มือใช่
ขว
จื้ออยู่บ่อันหน้าอันแม่ไปเฮ็ดตะกี้แน่ตัวจื้อบ่
จือ
ตัวขึ้นอยู่บ่เถียงลุงนะ
บ่ได้ไป
ไม่ไป เถียงอันตัวไปนอนแม่ไปเฮ็ดตะกี้นะ
บ่ได้ไป
เข้านี่คือ
บ่ได้ไปเลยไปฮอดไป
บ่ได้ขึ้นไปดินน้ำลุงเลยบ่
ไปฮอดแล้วก็เออนั่งอีกินข้าวกินปลาหมึกกัน นั่งกินอาหารแล้วก็ลงมัน
โอ้
แก้วเฮาเดี๋ยวคือ
ตัวขึ้น
อ้าวไปตึกไปตึกป่า
เออ ตัวขึ้นกับไผ
คิด
ได้หลายบ่
อายุเก้าตัว
โอ้ปลาเลี้ยงนะ
ตอนนี้
อันนี้สิไก่
หน่อย
นิดหน่อย
หน่อยกับใคร
ตัวใดมันก็มีหัวได้แม่เขาซับได้มันซับแล้วมันนี่มันถือ มีหัวน้ำ
เดี๋ยวว่า
มันซับถือ
เฮาอย่างไร
ได้จักโตวิ
ได้หาสิบห้าตัว
สิเฮ็ดแนวใดแกงบ่แกงกันใหม่บ่
ทำไมว่าแม่ว่าเก็บไปเก็บมืออื่นว่ะ
อืม
แกงอื่นลุงแกงมาแห้งเลยเอาถือถ้วยมาเอาแล้วเราวิ <laughs> ลุงแกงไงถือถ้วยมาเอาแล้วนะลุงนี่
ก็ได้แม่
แล้วกินแล้วหากินก็เป็นอะไรบ้างนะ
ว่ากูก็ เมื่อยแล้วเพิ่นว่า แล้ววันนี้ ป้าว่าไปไปไปให้หน้าไปแล้วว่ะก็เลยไปให้หน้าวันนี้ไปให้หน้าเลยได้อยู่น้ำให้หน้าเลย
เป็นคุณทำตามใหม่กับคุณเป็นเลยให้เอาคุณหน้าเกิดให้คุณ
โอ้คุณน้ำเขาคุณน้ำปูไม้บ่เป็น
อืม
มันดกมันมันเสียมแบบ มันแข็งได้ไหมได้
อืมร้อนอยู่บ่เสียมนะ ร้อนบ่ บ่ได้ร้อนบ่
ออกอยู่
ออกอยู่บ่ ก็มือลูกเขาจะแตก
ขางนี่ก็มีขางนี่มันโพงมันเป็นน้ำหนองเลยค่ะบไดแกะมันบ่นี่ก็นี่มีได้แม่เอ้ยบ่นี่
คือน้ำยังอย่างนี้
แม่แม่บ่นี่ก็มีได้นี่
ดีแล้วมาถามแม่ว่าแม่เอ้ยจักน้ำอิหยังบ่ได้ค่ะ คือแม่ถามป้าได้จักน้ำอิหยังสิใส่น้ำมือบ่จักฮอดอันมา น้ำยางเดือง เออ
มานับกันแม่นับว่า
ได้บ่ ไปขวดแล้วบัด ได้กินแรงแล้วบัดนี้กินแรงเงินลูกสาวบัดนี้
อืม ภูมิใจเลยติ
ภูมิใจแล้ว
ภูมิใจเด้ลูกสาวก็ยังประมาณห้าสิบยังเห็นภูมิใจ
ว้ายแต่สิบโตก็ยังภูมิใจละ
แหม
เออแม่ปลาลุงมึงเนี่ยมีแต่ตัวตุ้ยๆน่ะ
เจ้า
ไปคดไปคดเดี๋ยวจะจ้อยดึงดิ
เอ้ยคือเจ้าแน่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ปัดป้าเลยมึงเนี่ย คนน่ะ
เหมือนคนเหมือนคนใจใจแล้วตัวตุ้ยๆนี่เหมือนคนอันเหมือนคนแบบอวบผู้ดีงามดีมากคนอวบกะ
คนอวบกับงามบ่
งามแล้วเขาเขาเรียกว่ากินดีกับหุ่นดีไปน้ำ
รอยตาม
ฉันป้านี่เกินตุ้ยคืออวบว่าซั่น
เขาว่าอวบ
อวบว่าฉันป้านี่เขาเอิ้นตุ้ยบ่
บอว่ากินข้าวแช่
เออกินข้าวหลายดิ
อืม ก็แบบคนแบบคนจนอ่ะเขาว้าวเลยโอ้ยคือกินข้าวบ่แซ่บแท้นอจะสิรส
ว่าแม่นว่าฉันต้องคิดว่านะ
คิดว่าอะไร
กินข้าวบ่แซ่บ
กินข้าวมันแปดเดือนกินลงไปกะมันก็กินน้ำแบบนี้กับ
แม่ แม่
ไว้สุดเอ็มร้อยห้าสิบบ่แม่อะ
แม่ฟังเขามื้อนี้กินข้าวหกเทื่อ
ไว้สุดนี่
หกเทื่อ
กันเรากินอีกมาแรกนี่เป็นเจ็ดนั่นนี่นะ
ป้าสิว่าโบอย่ามาใกล้ป้าเด้อกินข้าวหลายว่ะ
บอกเราว่าม่วนแท้เราว่ามาอีกเด้อกันว่าเราว่ามืออื่นแล้วมามือว่า
อืม
ร้านมืออื่นมาบ่เราว่า
แล้วว่านะ
เลย หนึ่งสอง สี่ หก เก้า สิบ
อืม
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า
ของเองไว้ว่าตัวอีบ่แดงกูมีน้ำกินแน่
ว่า
เก้าสอง
บ่มี เอ้า
เก้าสาม
บ่ได้ของเอาคืนนี้จ้ะ
เอาของมันที่นั่นน่ะไม่ของ
เออบ่ได้มัด
อืม
สี่ เก้าสี่
รถน้ำกินก็บ่เข้ามาส่งเนาะยามนี่เขาเจ้าคิดว่าเฮากินน้ำฝนนะเขาเจ้ายังบ่เข้ามาส่ง
เก้าหก เก้าเจ็ด แปด
เอาหนัก
ทางยากเนาะ
เอาหนัก เขามาก็ไม่ค่อยเอาของน้ำฝนมา
เก้าเก้า สามสิบ
เขาทำมาบ่อยากกินของมันเนาะ
สามเอ็ด
แม่น
สามสอง
ครับบ่เราเข้ามาผัดเฮาว่าบ่ได้อยู่เฮือนมื้อนั้นมื้ออาทิตย์ก่อนน่ะว่าเข้ามาอยู่ว่ะเฮาก็บ่ได้อยู่
สามสาม สามสี่ หก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สิบ
ในบ้านยาเพิ่น สิบแถว
ใกล้เนาะ
เจ็ดพันเลย
ใกล้อยู่
สี่ทาง
ยืนทางนี้สิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าเอ็ดฟอกตัวขาดเนี่ย
โอ้แล้วหาสิบเอ็ดได้ปะ
แล้วก็ตัวขาดน้ำ
เฮ้ยฉันนั่นเจ้าแบ่งไม่ข่อยเด้อถ้วยน้อยนึงเฮ้ย
หัวเขาไม่ได้เอาก้นมันหัวหาหาก้นมันหมดเอง
โอ้ปะ
ตอนนั้นปะ
แบ่งไม่ข่อยลงหันเด้ออื่นเด้อ
ปะนำไปขัวปะ กะเอาพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้กันเด้อพี่น้องว่าแม่น้องวิค่ะขอตัวไปขัวไม่จิรอน้องวิก่อนพี่น้องเลยได้กินน้ำลูกได้มื้อนี้เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไปแล้วพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สบายดีสบายดี
อืม สบายดีป่ะลุ้
ทุกคนเด อ
ง